ไปนาพี่น้อง ผมสิเลาะไปนา อันนี้ อันนี้ก็ทางไปนาล่ะ เขามาเทคอนกรีต โอ้ เขาก็เทให้มันแตกไวแท้ แว่จากทางใหญ่ทางหลักทาง รพชลงมาก็เป็นทางคอนกรีต เฮ็ดบ่แล้ว ทางก็ดี โอ้ กระเทือนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ทางไปนาผมอะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนาก่อนนะ โอ้โห ขับรถมือเดียวบ่แม่นแนวแล้ว <laughs> เฮ็ดหยังนี่ โอ้ย เฮ็ดยากเจ้าของแท้เนาะ <laughs> ยากเจ้าของแท้น้อตาแก้วเอ้ย เขาบ่ยากเดะล่ะเนาะ ดึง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 โอ้โห ธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ย ทางไปนาเนาะ ให้มันดี อั่น เลิศเลอเพอร์เฟกต์ก็บ่แม่นล่ะ สมัยแต่กี้แฮ่งเป็นทางขี้ดินทรายตั่ว สมัยผมเป็นเด็กน้อย <coughs> ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นา นาตาแก้ว นาก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย สี่ห้าไร่นี่ล่ะ นาก็ดี นาอยู่สระน้อยนี่ หนองน้อย โอ้ คันมีเงินนี่ ขุดสระกว้างกว้าง ขุดสระกว้างกว้างแล้วก็ได้การเดะเนาะ น้ำเบิดปีเดะพี่น้อง อันนี้ก็พุ่มบักแซว ปลูก ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ก็บ่พ้นงัวเพิ่นแหล้ว งัวเนาะ งัวหลาย เพิ่นมาเลี้ยงงัว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนา เกี่ยวข้าวแล้วถิ่มไร่ถิ่มนา บ่มาดูแลฮอดยามนาจั่งพ้อว้อมาหา <laughs> เสียงนก เสียงนกพี่น้อง เสียงนกเขาพู้นน่ะ โอ้ นกเขากุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่พู้นน่ะ ทุ่งมาท่า สำบายอกสำบายใจเพิ่นว่า นาก็นาบ่เสมอดอก อันนั้นก็ป่ายาง นาก็นาบ่เสมอดอกพี่น้อง นาเป็นผักแหม แต่ก่อนบ่แม่นนาเดะ ผม ผมปรับเอาซื่อ ปรับให้เป็นนา มันมีนาลำ เนี่ยเป็นคลองลงมาหน่อยหน่อยนี่นะ ผมเห็นแล้ว โอ้ เป็นตาเป็นนาแท้ ผมว่า เนี่ย ผมไปอยู่ไสต้องเฮ็ดนาเดะ นี่เราคนชาวนา พ่อแม่เป็นชาวนา ผมว่า ก็เลยปรับเป็นไร่เป็นนา ข้าวก็งามอยู่ ข้าวก็พอได้กิน พอได้กินข้าวใหม่นำเพิ่นอยู่ หนองสาน้อยนี่ก็ โอ้ย น้ำนี่ น้ำนี่ได้การเดะพี่น้อง น้ำเบิดปีแหม โอ้ นกเขา <coughs> แต่ว่าป่ายางทั้งป่ายางเงียบแหม พู้น อั่น ทาง อั่น ป่าธรรมชาตินี่นกจับนกเต็มอยู่เดะ ต้นยางทั้งต้นยาง โอ้ ต้นยางนี่มันเป็นต้น นก นกบ่จับบ่ มีแต่นกเขา แมวเข้านอนพุ่มมันซื่อบ่ ว่าต้นไม้ธรรมชาตินี่นกจับดี พากันแซวแซวอยู่พู้น ทางพี้ป่าธรรมชาติ เฮ้ เนาะ นกเขา โอ้ ฟังเสียงนกเขาพี่น้อง ทางป่ายางพู้นน่ะ อัน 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 เทิงไปนี่มันเป็น อั่น คลองน้ำ คลองน้ำมาแต่แม่น้ำโขงพู้นล่ะ คลอง คลองน้ำซื่อซื่อดอก น้ำบ่เคยมาดอก คลองน้ำหลวงนั่นล่ะ สิทุบก็ทุบบ่ได้เดะของหลวง บ้านนั้นมันเคยเปิดต้นไม้เต็มบัดนี้ ฟากคลองน้ำทางนั้นสิเป็นป่ายางพี่น้อง ป่ายางผมนั่นล่ะ ยางก็เจ็ดแปดไร่นี่ล่ะ ยางแปดไร่อยู่ อืม อันเขาเจ้าก็มาแต่กรีดยาง เขาเจ้า เขาเจ้ามาแต่หยอดน้ำกรดเดะน่ะ ผมมาถ่ายทำนี่แล้ว ผมก็สิไปหยอดน้ำกรดอยู่ บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย มา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนาผมซื่อดอก มาเสียง ฟังเสียงนกเขา กู้กู้กู้ เสียงไก่ป่า ไก่ป่ายามนี้ก็บ่แม่นยามมันขันเนาะ ยามมันเงียบ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้าเบิ่งเข้าชม อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งให้ตาแก้วแหน่เด้อ ทุกคลิปแหละครับ ผมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป บ่แม่นเฮ็ดไปแล้ว <laughs> บ่มีไผมาเบิ่งเนาะ <laughs> อีกจักสองสามมื้อผมไปเล่นนำดอกครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ